สวัสดีครับแขกดอยลอยไปดาวอังคารมื้อนี้ครับมื้อนี้ไปตกปลามาบ่หมานครับ ตกปลามาบ่หมานเลยเพราะว่าเวลามันหน่อยนะครับแล้วก็ฝนมันตกแห้งโพดน้ำมันแดงคักนะครับบ่ได้ปลาเลยแต่ก็ได้มาอยู่ตัวหนึงครับก็ถือว่าหมานอยู่หน่อยหนึงแต่ว่ามื้อนี้มีเมนูมาแนะนำอีกแล้วครับก็คือ ก็คลิป น่าจะเป็นเดือนที่แล้วครับ เฮ็ดโหย่ยโหย่ยโหย่ยกินมื้อนี้ก็ รำลึกความหลังก็เลยต้องได้เฮ็ดอีกรอบหนึงนะครับอ่ะแต่ว่าเป็นโหย่ยหมูครับมื้อนี้มาให้เบิ่งครับ นี่ ร้อนๆเลยล่ะ ยั่วๆเลย ใกล้จะสุกแล้วครับ แล้วมันจะแซ่บส่ำใดก็ ลองไปติดตามไปชิมนำกันครับผมไป ผัดเครื่องเคียงครับผมเป็นมาตรฐานสากลทั่วไปของโยยครับมีตะไคร้ที่ผมซอยไว้แล้วข่าที่ผมซอยไว้แล้วคุณว่าพริกสด กระเทียม กะปิยี่ห้อดัง ขนมจีนยังไม่ได้ซอยแล้วก็มีผักนะครับ กะเพราโหระพาอันนี้ผักยังวะ
แล้วก็
โหระพาเออนี่ครับเปิดพี่น้อง เบิ่งดูฝ่ามือ ผักอีเลิศครับผมตุบ ใบบางไงครับผมเอากินคำนี้ก็จะตาสวดดีเนาะครับผมอ่ะพร้อมแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมมามาดูหน้าตาครับผมหน้าตาเป็นยังไงโยยรอบนี้ เป็นหมูครับ เป็นหมู สองจานพร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มตับเข้มข้นครับผม ฮะ พร้อมแล้วครับกับผักสดๆมาแล้วครับวันนี้กินน้ำกัน มาแล้วครับมาจั่วพี่น้องเจ้า ผักอีเลือดบักไง เอาพันเลยบัดนี้บ่เสียบ่พูดพร่ำทำเพลงครับ ทีเด็ดทีเด็ด ตักเอาช้อนก่อนตอนนี้หมู
ไปเอาไปเป็นแม่พักเอาไปเด้อ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มมึงน้ำจิ้ม โอ้
ไปวัดมา
อือ
<laughs>
อืม สุดยอดรสชาติยังเหมือนเดิม
นี่มึงมาเบิ่งกูกินบัดนี้
กินยังไง โอ้เครื่องเต็มๆเลยตัวนี้ เอาอย่างเอาอย่างเนื้อเนื้อ ขอบคุณขอบคุณ ทำยังไงทำยังไง โอ้โห น้ำจิ้มน้ำจิ้ม คำใหญ่เลยพันอย่าง
อืมหนังแล้วว่าคำเนี่ย
อ๋อพี่น้องเบิ่งดูพุ่นนะ พุ่นนะเอา อืม เป็นไงครับรสชาติ ตอบได้ไหมนี่ก็คือหัว
เอาอะไรเต็มปาก ทำกิน
เอาเป็นว่าเรียบร้อยครับผม เกลี้ยงแซะ ยังอร่อยเหมือนเดิมครับผม อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย อยากนอนละอยากนอนแล้ว อิ่มแฮง